ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศี พิจิกนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรักได้ไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ The Star นะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคุณก็ไม่ได้มีอะไรมาก เออไม่ใช่สิ ช่วงนี้ชีวิตของคุณก็ ค่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยการเงินการงานนะคะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญ คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดัง อาจจะโด่งอาจจะมีโอกาสชื่อเสียงโด่งดังจากหน้าที่การงานธุรกิจการเงินนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการงานธุรกิจหรือแม้แต่โซเชียลนะคะ มีโอกาสสูงที่ชาวราศีพิจิกจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากหน้าที่การงานและก็ธุรกิจหรือคุณทำโซเชียลต่างๆโอกาสที่จะโด่งดังมีสูงมากนะคะอืม อาจจะมียอดผู้ติดตามยอดไลค์อะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ย ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะทำงานอะไรทำธุรกิจอะไรนะคะอยากให้คุณตั้งใจนะคะตั้งใจทำนะคะทำไปเรื่อยถ้ามันยังไม่ได้เห็นผลอะไรยังไม่ต้องซีเรียสนะคะยังไม่ต้องซีเรียสให้คุณทำให้มันสม่ำเสมอทำด้วยความด้วยความรู้สึกมีความสุข มีความสุขที่อยากจะทำนะคะรักที่จะทำนะคะ คุณอย่าล้มเลิกอะไรระหว่างทางชาวราศีพิจิกนะคะไม่อยากให้ล้มเลิกอะไรระหว่างทาง ระหว่างนี้ให้คุณทำซุยคุณเคยทำอะไรคุณก็ทำให้มันไปเรื่อยให้พยายามให้มันสม่ำเสมอหรือเพิ่มเพิ่มความถี่ในการทำให้มันมากขึ้นก็ได้ไม่มีปัญหานะคะการงานหรือธุรกิจก็ได้เพิ่มความถี่ถ้าคุณมีเวลา นะคะถ้าคุณมีเวลามีความสามารถที่จะสามารถเพิ่มความถี่ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันมากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยากให้คุณล้มเลิกอะไรระหว่างทางสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะส่งทำให้ชีวิตคุณมีชื่อเสียงโด่งดังการทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังจากหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือโซเชียลมันจะส่งผลให้ชีวิตคุณมีเงินทองไหลเข้ามามากมายชีวิตคุณจะสุขสบายมากขึ้น นะคะชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกอ่ะอืมถามว่าลึกๆแล้วก็เป็นคนชอบงานสบายไม่ได้ชอบงานลำบากดังนั้นคุณต้องเลือกงานให้เหมาะกับตัวเองนะคะคุณต้องเลือกงานให้เหมาะตัวเองชาวราศีพิจิกไม่ค่อยชอบอยากเป็นลูกน้อง คนนะคะ ส่วนมากชาวราศีพิจิกต้องหาทำอะไรที่เป็นเจ้าของตัวเองกิจการหรือเปิดร้านขายเล็กๆหรือทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเองนะคะหรือคุณทำการเกษตรทำไร่ทำสวน ทำไร่สวนผสมอะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็ขายพืชพันธุ์ พืชผลจาก ผลผลิตทางการเกษตรคุณก็ได้ชาวราศีพิจิก เขาเหมือนจะไม่ค่อยชอบไม่ชอบเป็นลูกน้อง นะคะไม่ชอบเป็นลูกน้องใครไม่ชอบฟังคำสั่งใครแต่เขายินดีที่จะเรียนรู้และพัฒนา ชาวราศีพิจิกยินดีที่จะเรียนรู้และพัฒนาในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่จะทำให้เจริญก้าวหน้า คุณใช้ข้อดีตรงนี้ของคุณนะคะไปพัฒนาในสายอาชีพการงานธุรกิจนะคะการงานการเกษตรไม่ถ้าคุณทำการเกษตรทุกวันนี้ก็มีโอกาส ร่ำรวยนะคะถ้าคุณบริหารจัดการทรัพยากรเป็นนะคะถ้าคุณบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในมือเป็นโอกาสที่คุณจะร่ำรวยแล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ไม่ต้องเป็นลูกน้องเขาก็มีเยอะนะคะชาวราศี พิจิกนะคะคุณจะมีความมั่นคงทางหน้าที่การงานธุรกิจ และก็การเงินมากขึ้นมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะมีระดับหนึ่งแล้วไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่ในช่วงนี้แล้วก็พัฒนาต่อค่ะ ประสานสารงานต่อหาอาชีพเสริมหารายได้เสริมหาช่องทางไหนที่จะสร้างเม็ดเงินเข้ามาให้ได้มากอีก การอยู่ในโลกใบนี้นะคะคุณต้องอยากได้อยากมีไม่อยากให้คุณพอใจในสิ่งที่มี นะคะไม่อยากให้คุณพอใจในสิ่งที่มีคุณมองว่าคุณชอบงานแบบไหนคุณชอบธุรกิจอะไรคุณอยากทำอะไร คุณคิดพิจารณาให้ดีคิดถึงข้อดีข้อเสียให้มันให้ดีๆนะคะแล้วคุณค่อยลงมือทำคุณอย่าใจร้อน บางครั้งชาวราศีพิจิกเอออยากทำก็จะลุยปั๊บเลยลุยลงมือทำทันทีอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะจะทำงานทำธุรกิจเปิด ร้านขายของหรือขายของออนไลน์หรือทำโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยพยายามหาข้อมูลให้มาก พยายามหาข้อมูลนั่นมาท่องโซเชียลไปเยอะๆท่องพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเยอะๆหาความรู้จาก Google บ้างจาก YouTube บ้างนะคะทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเยอะแยะนะคะหาข้อมูลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชาวราศีพิจิกจะทำอะไรได้นานและมั่นคงที่สุดก็คือสิ่งที่ตัวเองชอบถนัดรักถูกจริตกับตัวท่านเอง <laughs> นะชาวราศีพิจิกต้องมองก่อนท่านถูกจริตกับงานอะไรถูกจริตกับธุรกิจอะไรถูกจริตกับอะไรยังไงอ่ะคุณต้องรู้ตัวเองบางคนไม่ชอบออกไปยุ่งเกี่ยวกับสังคมไม่ชอบไปฟังคำสั่งคน อยากทำด้วยตัวเองอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะอย่างเงี้ยก็มีนะคะถ้าคุณชอบแบบนี้คุณต้องหางานแล้วงานบางงานมันก็ไม่ได้ลำบากทุกวันนี้คุณสามารถทำงานทางโซเชียลมีเดีย แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงแค่นั้นคุณต้องมีงานหลักงานรองงานเสริมงานเพิ่ม เพื่อให้มันมีรายได้เข้ามานะคะระหว่างที่คุณกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปูทางจะไปสู่จุดเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง นะคะดังนั้นชาวราศีพิจิกนะคะโอกาสดีๆมีความมั่นคงทางหน้าที่การงานหรือบางคนมีแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะโด่งดังจากหน้าที่การงานธุรกิจหรือการเงินหรือโซเชียลมีเดียด้วยนะคะถ้าอยากให้ดีชาวราศีพิจิกหาคู่ละคู่คิด <laughs> หาคู่คิดนะคะหาหุ้นส่วนมาร่วมด้วยก็ดีค่ะหุ้นส่วนในที่นี้ไม่ใช่ว่าต้องมาลงทุนลงแรงด้วยเขาอาจจะเป็นแค่คู่คิดให้คุณก็ได้นะคะคุณลองปรึกษาแฟน ก็ได้สามีภรรยาครอบครัวในครอบครัวพี่น้องพ่อแม่อะไรเงี้ยอืมถ้าคุณจะทำอะไรคุณลองปรึกษาคนรอบๆกายรอบข้างดูเขามีความคิดมีไอเดียอะไรยังไง บางคนถ้าคนไหนเขาพูดไม่ค่อยเข้าหูก็ไม่เป็นไรค่ะฟังไว้แล้วก็จบ <laughs> แล้วค่อยไปปรึกษาแล้วก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หาข้อมูลทาง Google ทาง YouTube อะไรเงี้ยคุณอยากทำอะไรก็ได้คุณ search หาใน YouTube อะทุกวันนี้เยอะแยะนะคะอืม แต่ต้องเป็นสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่ถูกจริตกับ พฤติกรรมของคุณให้มันให้มันหางานหาอาชีพหรือหาอยากทำอะไรก็ตามให้มันถูกจริตกับชีวิตของคุณมากที่สุดนะคะถูกจริตกับชีวิตของคุณมากที่สุดแล้วคุณจะทำได้นานยั่งยืนนะคะแล้วมันมีโอกาสโด่งดังมีโอกาสมีชื่อเสียงหรือขยายใหญ่เป็นวงกว้างใหญ่มากขึ้นนะคะอ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรักความรักชาวราศีพิจิกช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเสน่ห์แรงมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะคะแต่แนะนำถ้าคุณคบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วไม่อยากให้คุณผิดศีลข้อสามนะคะห้ามผิดศีลข้อสามห้ามจับปลาสองมือนะคะหรือใครจะจับมากกว่าสองมือก็ไม่ควรช่วงนี้รู้เลยชาวราศีพิจิกเสน่ห์แรงเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามามากมายให้เลือกมากมาย อาจจะทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาให้เลือกเลยค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆดูกันไปก่อนศึกษากันไปก่อนอย่าเพิ่งคิดตัดสินใจอะไรมากมายนะคะ อยากให้ชาวราศีพิจิกไปเน้น เป้าหมายเรื่องการงานธุรการธุรกิจการเงินของคุณดีกว่าแล้วค่อยความรักเอาไว้ลองๆส่วนมากชาวราศีพิจิกนี้ ถ้าเป็นไปได้เขาไม่ค่อยอยากจะมีคู่บางคนก็ไม่อยากมีคู่แต่ช่วงนี้อาจจะเสน่ห์แรงนะคะเสน่ห์แรงเรื่องความรักนะคะชาวราศีพิจิก ก็ คือเหมือนกับว่า คือมันขึ้นทั้งไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะสองไม้เท้าด้วย มันบ่งบอกว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกเสน่ห์แรงมากนะคะตรงนั้นดังนั้นใช้เสน่ห์ตรงนี้ในการ ทำงานทำธุรกิจทำโครงการเป็นสะพานเชื่อมในการ ทำงานทำธุรกิจโครงการหรือขยายธุรกิจดีกว่านะคะเป็นสะพานเชื่อมแต่อย่าไปให้ความหวังเขานะคะอย่าไปแสดงออกถึงการให้ความหวังว่าเออจะรักจะชอบเขาจะ อะไรยังไงนะคะแล้วก็อะไรที่เป็น ผิดศีลข้อสามจับปลาสองมือคบซ้อนอะไรที่มันไม่ดีอย่าไปทำนะคะอย่าไปทำนะคะ นะคะอย่าไปทำเด็ดขาดนะคะถ้าคุณทำปุ๊บมันจะเป็นการ ดึงเจ้ากรรมนายเวรกลับมาแล้วคุณจะมีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาอุปสรรคเรื่องความรักไม่จบไม่สิ้นดังนั้นชาวราศีพิจิก คุณจะเจอคนที่เจ้าชู้อะไรอะไรยังไงก็ตามช่วงแรกเขาก็ดูดีดีดีกับเรามากดูรักดู take care ดู entertain เราดีทุกอย่างแต่ลึกๆแล้วเรารู้ว่าเขาเจ้าชู้ก็ไม่เป็นไรค่ะดูดูกันไปก่อนคบคบกันไปก่อนนะคะ ถ้าเขาเลิกไม่ได้บางครั้งมันขออนุญาตใช้คำนี้มันไม่ใช่นิสัยบางครั้งเป็นสันดานเขา เขาก็ยังรักเราอยากเลือกเราอยากอยู่กับเราอยากใช้ชีวิตคู่กับเราแต่เขาก็อดอดที่จะเจ้าชู้ไม่ได้ก็มีนะคะบางครั้งชาวราศีพิจิกก็อาจจะเจอคนประเภทนี้ ก็มีก็ดังนั้นก็คบคบกันไปก่อนค่ะยังอย่าเพิ่งไปจริงจังอย่าเพิ่งไปซีเรียสอายุมากน้อยยังไม่ต้องไม่สำคัญทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผู้หญิงเราเก่งนะคะหาเงินหาหาเงินทำงานเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้ค่อนข้างเยอะผู้หญิง ชาวราศีพิจิกถ้าใครเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงเก่งและก็แกร่งนะคะหาเงินหาอะไรมาได้ด้วยความรู้ความสามารถตัวเองคุณไม่ค่อยพึ่งใครหรอกแต่ถ้ามีใครมาให้พึ่งก็ดี <laughs> ก็ถือว่าคนนั้นโชคดีมาก <laughs> นะคะถ้าใครมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูก็ถือว่าคนนั้นโชคดีมากแต่ถ้าใครที่แบบ ปีนป่ายสู้ฝ่าฟันทุกอย่างมาด้วยตัวเองหมดอ่ะโอเคนั่นแหละดีแล้วคุณเก่งคุณแข็งแกร่งนะคะและความสำเร็จมันจะรอคุณอยู่แน่นอนนะคะอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ